ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับมื้อนี้ บ้านเฮาเหล่าล้อไปนาครับ ได้ปลาเข็งมา สี่ห้าโตครับ เดี๋ยวมาปิ้งครับทาเกลือกับปิ้งกินครับกับข้าวเหนียวครับ นี่ครับปลาเข็งตัวพอเหมาะกำลังพอดี ปลาเข็งที่เมืองนี่ครับ ทาเกลือไม่เกลือแล้วครับแล้วก็เอามาใส่เหล็กปิ้งแล้วครับเดี๋ยวจะ ปิ้งปลาเค็งกินครับกับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งแล้วแล้ววันนี้จะปิ้งปลาเค็งกินครับมาครับบ้านเราร้อยเอ็ดปิ้งปลาเค็งกินครับนี่เห็นบ่ครับ ปลาเค็งครับปิ้งปลาเค็งครับวันนี้เฮ็ดปิ้งปลาเค็งกินครับ ครับปิ้งปลาเค็งครับเอามาใส่เตาแล้วครับ ไปทานกำลังโฮงครับปิ้งปลาเค็งกินครับนี่ครับเป็นยังไงครับ บ้านเรารอกำลังปิ้งปลาเค็งกินครับมาเด้อครับอย่าปิ้งก่อนครับมันก็เอาลงปิ้งครับ ครับ ปิ้งปลาเค็งครับ เดี๋ยวจะกินบ่ครับ ปิ้งปลาเค็งกินครับปลาเค็งได้มาจากนาครับก็ได้เอามาปิ้งครับ ห้าหกโตครับปลาเค็งโตกำลังพอดีครับ ปิ้งปลาเค็งกินครับบ้านเราร้อยเอ็ดปิ้งปลาเค็งกินครับมื้อนี้มาครับอย่างน้อยครับมันก็ปิ้งครับว่าท่านสุกดอกครับปิ้งปลาเค็งครับ มาครับกำลังนั่งปิ้งปลาเค็งอยู่ครับ กำลังนั่งปิ้งปลาเค็งอยู่ครับบ้านเรารอ เป็นจังไดครับปิ้งปลาเค็งเป็นจะกินบ่ครับ ปิ้งใส่ไฟอ่อนๆครับปิ้งกำลังจะแหมจะสุกครับ ปิ้งปลาเค็งกินกับข้าวเหนียวครับบ้านเฮาร้อยๆได้ปลาเค็งมาครับห้าหกโตก็เลยมาปิ้งกินครับกำลังปิ้งอยู่ครับ จะน้อยขนาดจะได้กินอยู่ครับมาครับมากินปิ้งปลาเค็งน้ำบ้านเฮาร้อยๆเด้อครับ บ้านเฮาร้อยๆเฮ็ดปิ้งปลาเค็งอยู่ครับ ครับ กำลังแหมครับกำลังแหม ปิ้งปลาเค็งกินครับบ้านเราล่อเฮ็ดปิ้งปลาเค็งกินครับ มาเด้อครับมากินปิ้งปลาเค็งน้ำกันครับกับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ ปิ้งปลาเค็งกินครับข้าวเหนียวครับ แซ่บแซ่บน้ำกันครับ อ่านี่มาเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งไปครับ ปลาเค็งมันมันครับมันจากปลาเค็งหยดลงใส่ไฟไฟไฟกระลุกพึบขึ้นครับเป็นช่วงเป็นช่วงครับแปลปลาเค็งมันคักครับนี่ปลาเค็งหนานี่มันดีครับ แซ่บเด้อครับปิ้งปลาเค็งทาเกลือกินครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับนี่ครับ นะครับมามานะครับกินปิ้งปลาเค็งแล้วแล้วครับพร้อมกินแล้วครับปิ้งปลาเค็งที่ปิ้งอยู่ในจานนี่นะครับ สีสันหากินเลยๆครับมาเด้อครับมามากินปิ้งปลาเค็งน้ำกันครับปิ้งปลาเค็งอยู่ในจานพร้อมกินกินแล้วครับ ปิ้งปลาเค็งห้าหกตัวครับกินครับบ้านเฮาร้อย เก็บ ปิ้งปลาเค็งกินครับมื้อนี้ครับมามามาครับกินข้าวน้ำกันครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์